สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด ซีซั่น 2021-2022 เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ ฟิออเรนติน่าเซ็นสัญญายืมตัวคริสตอฟ ปิออนเทค หัวหอกชาวโปแลนด์ของแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ โดยมีรายงานว่าม่วงมหากาฬถือออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ที่ราคา 15 ล้านยูโรด้วยบรูโน่ เฟอร์นันเดส จอมทัพคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ของบาร์เซโลนาถ้าหากยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาตาลุญญาปิดดีลเออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดดาวยิงของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่สำเร็จ จากการรายงานของเอลนาซิอองนาวแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กำหนดให้ฮาแลนด์เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพอันดับหนึ่งของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหลังจบฤดูกาลนี้ หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์สามารถย้ายทีมได้ในราคา 75 ล้านยูโร ตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ในสัญญา จากการรายงานของ The Atlantic ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรที่กำลังเล็งสอยอานาลดันจูมาปีกชาวดัตช์ของบียาเรอัลโดยนักเตะมีเงื่อนไขฉีกสัญญาอยู่ที่ 75 ล้านยูโร อย่างไรก็ตาม เวลานี้สตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยังคงมีความสุขดีกับการเล่นให้กับต้นสังกัด จากการรายงานของเดวิดออนสตีน ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างมีความสนใจในตัวกาบี้กองกลางดาวรุ่งคนเก่งของบาร์เซโลนาโดยเฉพาะหงแดง พร้อมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 80,000 ปอนด์ไปล่อใจดาวรุ่งทีมชาติสเปนวัย 17 ปี จากการรายงานของเดลี่เมล แอสตัน วิลล่ามีความสนใจที่จะดึงอีบิซูมากองกลางคนเก่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ปัจจุบันเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกแค่ 18 เดือนเท่านั้น จากการรายงานของสกายสปอร์ต นอริชซิตี้ยินดีขายท็อดแคทเวลกองกลางจอมพิ้วภายในเดือนนี้ หากได้ข้อเสนอระดับ 15 ล้านปอนด์โดยเชื่อกันว่าดาวเตะวัย 23 ปีกำลังได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากการรายงานของเดวิดออนสตีน ดิเอโกโกดิน เซนเตอร์แบ็กจอมเก่าชาวอุรุกวัย เตรียมยกเลิกสัญญากับกายาลีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยมีแอตเลติโกมิไนโลหวังเซ็นร่วมทัพแบบฟรีๆ จากการรายงานของฟาบิซิโอโรมาโน ดิเอโก้ คอสตาอดีตกองหน้าคนดังของเชลซี และแอตเลติโกมาดริดกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นอีกครั้ง เพราะว่าล่าสุดนะครับ เขาตกลงแยกทางกับแอตเลติโกมิไนโลเป็นที่เรียบร้อย จากการรายงานของฟาบิซิโอโรมาโน ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ